รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปวีณา สิงห์บูรณาและนี่คือรายการโลก360องศาค่ะ
สนับสนุนโดย PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว เปิดมุมมองใหม่ของการเดินทางพม่าตอนใต้ มะริดตะนาวศรีกับ Photo World Tour
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปวีณา สิงห์บูรณาและนี่คือรายการโลก360องศาค่ะ คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้เรายังอยู่ที่ทางตอนใต้ของประเทศเมียนมาค่ะ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพาคุณผู้ชมไปยังเมืองเล็กๆที่ต้องบอกว่าเรียบๆง่ายๆแต่ว่ามีความสงบแล้วก็น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งก็คือว่าเราพาคุณผู้ชมไปที่ตะนาวศรีสัปดาห์นี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมล่องเรือขึ้นไปค่ะไปยังเมืองท่าที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองท่าที่มีความสำคัญของประเทศเมียนมาคุณผู้ชมคุ้นๆไหมคะกับเมืองที่ชื่อว่ามะริดเขาบอกว่าที่นั่นน่าสนใจมากทีเดียวไปติดตามรายละเอียดค่ะ การเดินทางจากเมืองตะนาวศรีไปยังเมืองมะริดนั้น คุณผู้ชมสามารถเดินทางด้วยรถยนต์ หรือว่าจะล่องเรือไปตามแม่น้ำตะนาวศรี ซึ่งพวกเราก็เลือกที่จะเดินทางด้วยเรือค่ะ เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวได้ใช้เส้นทางนี้กันมากนัก มากไปกว่านั้นนะคะ วิวทิวทัศน์สองข้างทางนั้นต้องบอกว่าสวยงามไม่แพ้การเดินทางด้วยรถยนต์เลยค่ะ การใช้บริการเรือของที่นี่ก็มีขั้นตอนที่ต้องบอกว่าไม่ยุ่งยากค่ะ เพราะไม่ต้องจองตั๋วล่วงหน้า ซึ่งก็มีให้บริการวันละ2รอบ คือรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนค่าโดยสารนั้นก็จะอยู่ที่คนละ 3,000 จาร์ดหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณคนละ 80 บาท ส่วนใครที่มีข้าวของเครื่องใช้ติดไปด้วย ซึ่งเป็นชิ้นใหญ่ๆ ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ
พื้นที่ว่างบนหลังคาถูกจัดสรรให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ โดยการบรรทุกทั้งคนทั้งของ ข้าวของอะไรที่มันชิ้นใหญ่หน่อย วางข้างล่างไม่ได้ก็เอาขึ้นมาไว้บนหลังคา เขาไม่ค่อยเข้มงวดมาก เอาอาหารขึ้นมากินได้ เอาของขึ้นมาขายได้
การเดินทางด้วยเรือนั้นอาจจะไม่สะดวกสบายมากนักสำหรับนักท่องเที่ยว แต่ว่าสำหรับชาวเมียนมาแล้วพวกเขาบอกว่าสะดวกสบายดีค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับการเดินทางโดยรถยนต์ บนถนนที่ขรุขระแล้วก็เต็มไปด้วยฝุ่น มากไปกว่านั้นนะคะ ตลอดสองข้างทางที่ล่องแม่น้ำตะนาวศรีนั้น ก็จะเห็นถึงความเขียวชอุ่มของป่าไม้ และพื้นที่การเกษตร รวมถึงวัดวาอาราม และเจดีย์ริมน้ำตลอดสองข้างทางเลยค่ะการเดินทางในครั้งนี้เราก็สังเกตเห็นนะคะว่า เรือนั้นจะจอดเทียบท่าเพียงไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะลงระหว่างทาง เขาก็จะมีวิธีการเฉพาะของเขาเองค่ะ
ขึ้นเรือกลางแม่น้ำก็ได้ แต่ว่าต้องเอาเรือเล็กมาส่ง
การเดินทางโดยเรือแล้วก็ได้มีโอกาสเห็นวิถีชีวิตของชุมชนริมน้ำที่อยู่ตลอดสองฝั่งนั้น ก็ทำให้บรรยากาศในการเดินทางมีสีสันขึ้นค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่พวกเราอยู่ในเรือกันประมาณสัก4ชั่วโมงเห็นจะได้ เรือก็มาเข้าเทียบท่าที่เมืองมะริดค่ะ เมืองมะริดถือเป็นเมืองท่าที่สำคัญมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เพราะเป็นหนึ่งในท่าเรือหลักของภูมิภาคตะนาวศรี ทำให้เมืองนี้มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น และมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ตลาดเซจี เป็นตลาดเก่าแก่ใจกลางเมืองมะริด ที่นี่มีสินค้าหลากหลาย ทั้งเสื้อผ้า เครื่องใช้ และผลไม้ ที่นำเข้ามาจากประเทศจีนและประเทศไทย ผ่านทางท่าเรือมะริด
ด้านนี้เป็นของสด ด้วยความเป็นเมืองท่าริมทะเลอาหารการกินที่เป็นพวกอาหารทะเลที่นี่ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์มาก ทั้งปลาสดปลาแห้งกุ้ง ร้านขายดอกไม้มีอยู่เกือบทุกที่ครับ ด้วยความที่ที่นี่เป็นเมืองพุทธ แล้วก็ผู้คนก็จะนิยมนำดอกไม้ไปถวายพระกัน วันนี้เป็นวันเสาร์ก็จะคึกคักหน่อย คนออกมาซื้อข้าวซื้อของกัน
พื้นที่ในตลาดนั้นไม่ได้แบ่งเป็นโซนต่างๆ หรือว่าแยกตามประเภทสินค้าเหมือนในหลายประเทศนะคะคุณผู้ชม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเดินๆอยู่ ก็อาจจะเจอร้านขายมุก หรือว่าร้านขายทองกลางตลาดกันแบบนี้ละค่ะ
สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมคะ ที่เมืองมะริดนั้นนอกเหนือจากจะมีความอุดมสมบูรณ์ของกุ้งหอยปูปลาต่างๆแล้ว ต้องยอมรับค่ะว่าผลผลิตทางการเกษตรของเขานั้นก็ไม่น้อยหน้าค่ะ พวกเราบุกไปที่โรงงานแปรรูปที่หนึ่งจะเป็นอะไรนั้นคุณผู้ชมต้องตามไปดูค่ะ
พืชผักผลไม้ที่ปลูกที่นี่ก็จะเป็นถ้าเป็นผลไม้ก็เป็นผลไม้เขตร้อน ถ้าพืชเศรษฐกิจก็เป็นยางพารา แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็เป็นพวกหมาก แล้วก็เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ที่เห็นนี้ก็เป็นลูกหมาก แห้ง ส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกอยู่โซนเดียวกันนั่นแหละ แล้วก็โรงงานแปรรูปก็ จะเป็นโรงงานเดียวกัน อย่างที่โรงงานนี้ก็ทำทั้งลูกหมากแล้วก็ทำทั้งเม็ดมะม่วงหิมพานต์
โรงงานแห่งนี้ใช้แรงงานคนเกือบจะทั้งหมดเลยค่ะ เพราะนอกจากค่าแรงที่ไม่แพงแล้ว ก็ยังเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ
ด้วยความที่ค่าแรงที่นี่ยังไม่แพงมาก ดังนั้นการใช้แรงงานคนน่าจะเป็นวิธีการที่คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ เมืองนี้มีทั้งความอุดมสมบูรณ์ของอาหารทะเลแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ดังนั้นผู้ชายก็จะออกเรือหาปลาหรือว่าทำงานอยู่แถวท่าเรือ ผู้หญิงก็จะมาทำงานอยู่ตามโรงงานแปรรูป เม็ดมะม่วงหรือว่า หมาก
ที่โรงงานแห่งนี้นะคะคุณผู้ชม เปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะได้เห็นถึงขั้นตอนในการแปรรูป แล้วก็สามารถซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์ติดไม้ติดมือกลับไปได้ค่ะ ซึ่งก็จะขายกันอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 270 บาท และอีกหนึ่งของดีของเมืองมะริดที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดถ้ามาถึง นั่นก็คือบ่อพักกุ้งมังกรและกั้ง ซึ่งก็เปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าชมด้วยเช่นกัน ซึ่งของสดๆของที่นี่เขาก็จะรับซื้อมาจากชาวประมงอีกทีหนึ่งค่ะคุณผู้ชม แล้วก็นำมาพักไว้ที่บ่อนี้ประมาณ1คืน ก่อนที่จะมีการคัดแยกขนาด แล้วก็จัดส่งไปยังเขตต่างๆภายในประเทศ รวมถึงส่งมาที่ประเทศไทยอีกด้วยค่ะ และสำหรับการจัดส่งกุ้งและกั้งสดๆนั้น ดูเหมือนอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับใครบางคน แต่ว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมลองมาเป็นคนทำแล้วก็ต้องบอกว่า คนทำนั้นจะต้องมีความชำนาญ และจะต้องทำด้วยความรวดเร็ว เพื่อให้คงความสดของกุ้งและกั้งให้ได้มากที่สุดค่ะ คุณผู้ชมคะ จากข้อมูลล่าสุดเขาว่ากันว่าเมืองมะริดนี่แหละค่ะ จะเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีศักยภาพที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่บวกกับทำเลที่ตั้ง ส่งผลให้เมืองมะริดนี้เป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมการประมงที่สำคัญของประเทศ และด้วยอุตสาหกรรมการประมงนี้แหละค่ะ จึงมีอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจของเมืองนี้ นั่นก็คืออุตสาหกรรมการต่อเรือ
มิงกะลาบา มะริดเป็นเมืองท่าชายฝั่งที่มีความสำคัญมาหลายร้อยปี ดังนั้นผู้คนที่นี่สั่งสมความรู้ในการต่อเรือแล้วก็การทำทะเล ปัจจุบันที่นี่ก็เป็นศูนย์กลางของการต่อเรือที่สำคัญที่สุดของประเทศเมียนมา แล้วก็ผู้คนที่นี่ก็มีฝีมือมีความสามารถ เรียกได้ว่าถ้าจะต่อเรือดีๆก็ต้องมาที่นี่เท่านั้น
พวกเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคนไทยที่นำเรือมาซ่อมที่นี่นะคะ แล้วก็เขาเล่าให้กับพวกเราฟังว่า อู่ต่อเรือแห่งนี้เกิดจากการร่วมทุนกันระหว่างนักธุรกิจชาวไทยและชาวเมียนมา ซึ่งก็เห็นพ้องต้องกันว่า ฝีมือในการต่อเรือของที่นี่นั้นมีคุณภาพ รวมถึงมีค่าแรงที่ถูกกว่าที่อื่นๆ และด้วยเหตุนี้แหละค่ะ จึงได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั้งจากประเทศเมียนมาเอง และจากประเทศไทยค่ะ
สนับสนุนโดย Post Today ลึกซึ้งทุกข่าวสาร ตอบทุกด้านของชีวิต
คุณผู้ชมคะ ถึงตอนนี้ดิฉันมีความเชื่อนะคะว่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นนักธุรกิจก็คงจะเห็นโอกาสหรือว่าเห็นศักยภาพของเมืองมะริดแล้วนะคะว่าที่นั่นมีโอกาสรอคุณผู้ชมอยู่ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเป็นนักท่องเที่ยวที่อยากจะเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวอย่างมะริดก็อาจจะแอบคิดใช่ไหมคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าหากว่าไปเที่ยวที่นั่นมีอะไรน่าสนใจตรงไหนอยู่บ้างไปติดตามรายละเอียดค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแรกสุดที่เราจะพาคุณผู้ชมไปในวันนี้ก็คือวัดเตเอกู เป็นวัดที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นนั่นก็คือรูปปั้นพระบิณฑบาตที่เดินเรียงแถวไปตามเนินเขายาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ซึ่งไม่สามารถพบเห็นได้ในภูมิภาคอื่นๆของประเทศนี้
ความพิเศษของการมาเยือนวัดเตเอกูก็คือว่าการเดินตามแนวรูปปั้นพระบิณฑบาต แล้วก็หาคำตอบให้ได้ว่าตกลงมีรูปปั้นพระทั้งหมดกี่องค์
คุณผู้ชมคะ ถ้าจะเดินนับเองทั้งหมดนี้เห็นทีจะไม่ไหวค่ะคุณผู้ชม พวกเราก็เลยสอบถามข้อมูลจากผู้คนในท้องถิ่น จึงทราบว่าที่วัดแห่งนี้มีรูปปั้นพระบิณฑบาตที่สร้างขึ้นด้วยจิตศรัทธาของชาวบ้านมากถึง 500 องค์ด้วยกันค่ะ
คนที่มาเยือนมะริดจะต้องไม่พลาดที่มาสักการะเจดีย์เจสุเตแห่งนี้ เพราะว่าที่นี่ตั้งอยู่บนเนินเขาสูง สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ได้สวยงาม แล้วก็ในระยะไกล อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษก็คือว่าองค์เจดีย์สีทองที่รายล้อมไปด้วยพระพุทธรูปนับร้อย
แม้ว่าช่วงที่พวกเรามาถ่ายทำนั้นเจดีย์แห่งนี้จะอยู่ระหว่างการบูรณะซ่อมแซม แต่พวกเราก็เชื่อว่าเมื่อบูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสวยงามอย่างมากของเมืองมะริด จากจุดชมวิวที่เจดีย์เจซูเต ยังสามารถมองเห็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของเมืองมะริดนั่นก็คือที่สะพานจวยกู สะพานจวยกู คือสะพานเหล็กที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศเมียนมา รองจากสะพานข้ามแม่น้ำสาละวินที่เมืองมะละแมง สะพานแห่งนี้มีความยาว 1 กิโลเมตร เชื่อมเส้นทางระหว่างเมืองมะริดไปสู่เมืองทวาย หากมองจากบนสะพานสูง เราจะได้เห็นบรรยากาศของหมู่บ้านชาวประมง ที่สร้างขึ้นแบบยกพื้นขึ้นเรียงรายอยู่ริมแม่น้ำ อีกทั้งจะได้เห็นถึงบรรยากาศสวยๆ ของปากแม่น้ำตะนาวศรีที่ไหลลงไปสู่ทะเลอันดามันอีกด้วยค่ะ และก่อนที่ตะวันจะลับขอบฟ้า ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ขึ้นชื่อที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด นั่นก็คือ องค์พระเจดีย์เตนดอจี เจดีย์เตนดอจี หรือเต่งตอจีแห่งนี้ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมะริดที่นับถือศาสนาพุทธ และถือเป็นเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองมะริดอีกด้วย
ที่นี่เรียกว่าวัดเต็งต่อจีเป็นวัดที่สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 สังเกตว่าสถาปัตยกรรมยังเป็นแบบไทยแต่ปัจจุบันก็เป็นวัดของพม่าไปแล้ว ถ้ามาช่วงเย็นๆจะเห็นแสงอาทิตย์สาดส่องไปที่องค์เจดีย์สะท้อนเป็นสีเหลืองทองระยิบระยับสวยงามมากครับ
ที่เจดีย์เตนดอจีแห่งนี้ ยิ่งใกล้เวลาพลบค่ำผู้คนก็ยิ่งเดินทางกันเข้ามามากขึ้น บางคนมาไหว้พระขอพรประจำวันเกิด บางคนมากราบไหว้องค์พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ด้านในพระอุโบสถ
คือถ้าอยากรู้จักมะริดก็ต้องมาสัมผัสมะริดแต่ถ้าอยากเห็นความสวยงามของมะริดแบบฉบับย่อก็ต้องมาที่มุมนี้แหละ รับรองว่าสวยงามประทับใจแน่นอน
ด้วยทำเลที่ตั้งของเจดีย์แห่งนี้ ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาใจกลางเมืองมะริด ทำให้ผู้คนที่ได้มีโอกาสขึ้นมาที่นี่ ได้เห็นถึงวิวที่สวยงาม สามารถมองเห็นแนวชายฝั่งของทะเลอันดามันได้อย่างชัดเจน คุณผู้ชมคะ โลกใบนี้มีอะไรที่น่าสนใจมากมายเหลือเกินค่ะ ในแต่ละวันหรือว่าทุกๆวันนั้นก็จะมีสิ่งต่างๆใหม่ๆที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะต้องหาความรู้เพิ่มเติม มีสติแล้วก็มีปัญญาเพื่อที่จะตามโลก 360 องศาใบนี้ให้ทัน ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าหากว่ามีการพูดว่าจะพาไปเที่ยวทางตอนใต้ๆของประเทศพม่า หรือว่าประเทศเมียนมาเนี่ย หลายคนก็จะบอกว่าโอ้ที่นั่นดูจะไปยากไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่การทำซีรีส์นี้โลก 360 องศาจะทำให้คุณผู้ชมเห็นว่ามะริดนั้นมีอะไรน่าสนใจมากกว่าที่คุณผู้ชมคาด ติดตามชมนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ และคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของทีมงานโลก 360 องศาได้ที่ Facebook ของรายการโลก 360 องศานะคะ ติดตามรายการย้อนหลังไม่ว่าจะเป็นเทปไหนซีรีส์ไหนก็สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ ที่ YouTube Channel นะคะ อ่านเนื้อหาก็ไปอ่านได้ค่ะที่ Post Today ฉบับวันเสาร์วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พอเริ่มสว่างทุกอย่างก็เริ่มคึกคัก ผู้คนเริ่มมากันหนาแน่นมากขึ้น ตอนนี้กำลังต่อรองเรืออยู่ ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ
สร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider.